ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลก รายการดีมีสาระ ที่นำมาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนามาพูดคุยเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ เกิดความเข้าใจ และนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติดีร่วมกัน รายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน รายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากพิธีกรเสียงสวย เจ้าของบริษัท ทัวริงอินเตอร์ประเทศไทยจำกัด พบกับคุณมอลลี่อมรรัตน์สิงห์สิริขอเจริญพร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุและที่พิเศษสุดๆ เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันเลยวันนี้ก็คือเราได้แม่มดนักจิตวิทยา ฉายาว่าแม่มดนะฟังให้ดีนะจะมีจิตวิทยาสูงส่ง เรียกว่าเป็นที่พึ่งให้กับน้องๆ ให้กับ ชุมชน ทั่วประเทศก็ว่าได้ทุกวันนี้ชื่อเสียงโด่งดัง พบกับโค้ชวราลีจิเนราวัฒน์ขอเจริญพร
นมัสการคุณเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีอาจารย์มอลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาธุนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแม่มดนักจิตวิทยาคนนี้นะจะขี่ไม้กวาดนะแสดงฤทธิ์อย่างไรบ้างนะจะมอบภาระในการที่จะเปิดประเด็นให้กับคุณมอลลี่อมรรัตน์สิงห์สิริได้ดำเนินการต่อไปเขาเจริญพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะพระอาจารย์นะคะ วันนี้เราก็ มายิงคำถามแรกเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงจะสงสัยว่าฉายาแม่มดเนี่ยมาจากไหนนะคะ
นะ
คำถามแรกของวันนี้เลยนะคะ ฉายาแม่มดจิตวิทยานี่มาจากไหนอะคะ
จริงๆเกิดจากตัวเองเนี่ยเรียนสาขาครุศาสตร์เอกจิตวิทยาการปรึกษาแนะแนวนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
สนใจมากเรื่องเกี่ยวกับสมองเอ่อช่วยคนทำไงให้คน happy นะคะอ่านหนังสือจิตวิทยาตั้งแต่เรียกว่าอนุบาลเลยนี่มีคุณลุงจิตแพทย์
อืม อืมอืม
ค่ะ
อ๋อ
พอมาเรียนปุ๊บเนี่ยเรามีความสนใจพิเศษก็พอมาประกอบอาชีพเนี่ยคนอื่นก็จะบอกว่า เฮ้ยเป็นนักจิตวิทยาอยู่ต้องฟังเก่งนะ
ค่ะ
ฟังช้าๆ
อืม
อือฮึ
เงียบๆถ้าอยู่เป็นคนที่พูดเยอะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่เหมาะ อ่ะแต่
อืม
อ๋อค่ะ
เราโดยพื้นจิตอะค่ะ รู้สึกว่าวิชาที่เราเรียนมันมีประโยชน์กับวิชาชีพก็พอทำงานไปได้ระยะหนึ่งประมาณสักสิบปีอะค่ะ
อืม
ก็สังเกตว่าลูกค้าทุกที่จะมีคนมาคอยรอ รอขอปรึกษาได้ผลดีก็
อ๋อ
อืมค่ะ
บอกต่อๆกันมาเอ๊ะ
อืม
สงสัยเราอาจจะค้นพบอาชีพใหม่ ก็เลยเริ่มเริ่มมาสอนจิตวิทยาบรรยาย
เออ อืม
อืมค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็หลังๆก็เริ่มจ้างเป็นแบบเหมือนเขาเรียนเชิญไปเป็นโค้ชส่วนตัวให้
อืม
อืม
กับองค์กรเอกชน
ค่ะ
แล้วก็มีสองปีนะคะมันก็มีเข้ามาค่อนข้างเยอะ ทีนี้
อืม
อืม
สไตล์เนี่ยเกิดจากที่ว่าเราไปสอนที่ ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติสวทชค่ะ
ค่ะ
อืม
กับที่ ศาลแล้วก็ศาลยุติธรรมนะคะสำนักพัฒนาข้าราชการแล้วก็ปลัดเอกชนเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่เจอหน้าปุ๊บ
อืม
คุยได้สามนาทีรู้เลยว่าคนนี้เก่งไม่เก่งอะไรมี
อื
อ่า
ปัญหาในชีวิต
เห็นไหมเก็ตเลย
มค่ะเก็ตเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> อืม
พร้อม how to นี้คนก็ไม่เข้าใจไงเอ๊ะมันอยู่ในจิตคุณรู้ได้ยังไงคุณไม่มี
เออ อืม
ค่ะอ๋อก็เลยคิด
หลอดทดลอง
เออ
ว่าน่าจะมีเป็นแบบ เวทมนต์หรือมนต์ดำ
ใช่
ก็ไม่ใช่
หรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่พระแต่
เออ
เออ
ทำไมรู้
ใช่
เออ black magic หรือ
นะคะ
แรกๆ
เปล่า
ใช่แล้วค่ะ
ก็ก็เรียนตรงๆว่าจิตตกไปนิดนึง <laughs> เอ๊ะมาสอนเรื่องดีๆทำไมเรียกแม่มด
<laughs> สาธุ เออ
อา
เออเออ
พอเขาบอกอ๋อเหตุผลคืออะไรคะก็ฟังก่อนอย่าเพิ่ง
อ่าอ่า
อืมค่ะ
ด่วนสรุปเขาบอกว่าเขาศรัทธามากเพราะว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจแต่เขาต้องมาพึ่งเราในสิ่งที่อธิบายไม่ได้แล้วก็อายุน้อยนะคะ
อืม อื
ค่ะอือฮึ
เออแล้วก็เราก็ไม่ใช่พระ
ม
ค่ะ
เออ
ดังนั้นการที่เราช่วยคนได้เราต้องเป็นแม่มดขาว
อ่
อืม
ประมาณนั้นแต่หลัง
า
แล้วทำไมเราถึงเป็นแม่มดดำล่ะคะ
แม่มดขาว
แม่มดขาวใช่ไหมคะ
แม่มดขาว
<laughs> วันนี้ชุดดำชุดดำ
<laughs> อ๋อวันนี้ชุดด
ชุดดำเออ
<laughs> โดนแซวโดนแซว
ำ
พี่ออลลี่ก็ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็คิดว่าเออนะหลังตอนเราเป็นฆราวาสศีลเราหรือหรือการปฏิบัติในแต่ละวันเราอาจจะไม่ได้นึกถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือมีอะไรมากมาย
สาธุ อืม
อืม
แต่ความรู้ทางโลกเราระดับหนึ่งที่เอาไป apply เนี่ยพบว่าทฤษฎีจิตวิทยาค่ะฝรั่งใช้ไม่ค่อยได้
อืม อ๋อ
อืม
แล้วก็ท้ายสุดในตัวเองก็ นะลูกค้าเรากลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับแสดงว่าไม่ได้ผลถูกไหมคะถ้าไป
ใช่ค่ะ
อืม
ห้าหกครั้งแล้วชีวิตดีขึ้นเลยหายขาดเร็วที่สุดก็เท่ากับว่าเจ็บปวดน้อยที่สุดกับชีวิตเขา
ค่ะ
อ๋อ feedback
feedback ปุ๊บก็เอ๊ะทำยังไงให้มัน
อืม
long term มันมันจะอยู่ได้แบบถาวรก็
อืม อืมอืม
ค่ะ
มีการศึกษาทั้งพระไตรปิฎกพระไตรปิฎก ไปเอาเรียกว่านิทุกนิกายเลย
อ๋
ค่ะมหายานขึ้นเหนือล่อง
อืมค่ะ
อ
ใต้ต่างประเทศจนเราเลือกจุดดีของแต่ละศาสตร์รวมทั้งศาสนาอื่นเข้ามาเนี่ยก็ค้นพบว่า
อ๋อ
พุทธศาสนาเนี่ยเอาแค่ศีลห้าเนี่ยก็ฆ่าปัญหาได้ประมาณ เรียกว่า
นั่น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เดี๋ยวขอเบรกนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
โอ้พูดถึงศีลห้าซะด้วยตอนนี้เรากำลังรณรงค์นะมหาเถรสมาคมก็ดีหรือว่าองค์กรทางบ้านเมืองก็ดีกำลังรณรงค์ให้
ค่ะ รักษาศีลห้ากัน
ประเทศไทยเป็นประเทศที่รักษาศีลห้าตลอดไปถึงชาวโลกและตอนนี้รณรงค์กันไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยคุณวราลิมพูดตรงนี้นี่ได้ใจเลยนะเนี่ยนะศีลห้าสามารถที่จะฆ่าปัญหาได้มากมายเลยทีเดียวอ้าวต่อ
อ่าถ้าเรื่องของศีลห้าอันนี้ต้องบอกกล่าวตามตรงนะคะว่าตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงมปลายเนี่ย
อ่า อ่า
สวดมนต์ตอนตอนทำรับประทานอาหารกับตอนเช้าเนี่ย
อืมค่ะ
อืม
แปลออกหมดเลยค่ะบาลีพูดคล่องมากค่ะเป็นแรปแล้วเป็นคนที่สวดมนต์แรปแบบ
อ๋อ
ได้ทุกทุกบทอะแต่ไม่เข้าใจอะ
อ้าว อ่า
ไม่ไม่ได้ซึมอะไรเข้าไปในหัวเลยรู้แค่ว่าเออต้อง
อ๋อ
ต้องสวดแบบนี้นะ
อ่าปาณาติปาตาแล้วจะเกิดคำถามตลอดโชคดีที่ตัวเองก็คบกัลยาณมิตรดีก็จะถามคนที่อายุมากหรือพระอาจารย์
อืมค่ะ ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ย ปรากฏถึงจุดหนึ่งก็ไปศึกษาอย่างไร้สติคือไปอ่านพระไตรปิฎกเพื่อท่องเลย
อ๋อ
<laughs> มันบอกว่ามันไปสอนหนังสือไม่ได้อาจารย์ก็เริ่มกลับมาพบว่าเอ๊ะปัญหาชีวิตทั้งหมดที่ที่เจอคนรอบข้างประมาณ
อืม
let's say ว่าพันกว่าเคสอ้อมๆและเคสที่เข้ามาเนี่ยร้อยกว่าคนตรงๆเนี่ย
อืม อ่า
เขาทำไมชีวิตถึงไม่รุ่งเรืองไม่มีความสุขกับปัจจุบันเลย
อื
พบว่าข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาชัดเจน
ม นั่น
ปาณาติปาตาข้อที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีคุณหยิบ มีดไปยิงนกตกปลาในนิยามของหนังสือสวดมนต์
อืม
แต่นั่นหมายความว่าคุณคิดจะทำร้ายเขาต้องมีชีวิตอันเป็นไปนะตั้งแต่ความคิด
ถูกต้อง
เวลาคนเข้ามาตีคุณปุ๊บถ้าคุณหยุดได้ว่าเฮ้ยอย่าไปตีกลับเดี๋ยวเขา
นะ อืม
ค่ะ
ติดคุกเดี๋ยวเขาตาย
ใช่มาเริ่มจากข้างในนี่ก่อน
ข้างในในช่วงหนึ่งคือช่วงก่อนที่จะมีรัฐบาล
อืม
<laughs> ยุคคอสอชเนี่ยอาจารย์รับลูกค้าสเปะสปะไม่มีทางเลือกก็ได้ไม่
อืม
ค่ะ
สัมผัสกับ
อืม
มิจฉาชีพบ้างอาชีพหลากหลายนะนะคะ
อืมอืม
ก็พบเลยว่าคนที่มีแนวโน้มปาณาติปาตาได้ครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการ ทำทำลายบุตรก่อนคลอดหรือ
อืมค่ะ
มันลุกลามไปสู่การปาณาติปาตาข้ออื่นที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม อืม มันสะสมความเหี้ยมโหดไว้
ก็อาจารย์มีวิธีเทสว่าคนนี้จิตระดับไหนก็คือ
อ่าชั่วโมงบินมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ อืม อืม
พอเราไม่ใช่จิตแพทย์เราเป็นแค่นักบำบัดจิตโค้ชที่เป็นแบบสไตล์เราเราก็บอกว่าเออเล่าข่าวคนตายถ้าคนนั้นตาไม่กระตุกเลย
อ่า อืม
หน้ายิ้มเฉยๆกับการตายของคนงานศพการเสียใจสูญเสียเนี่ยคนนี้มีแนวโน้มเป็นไซโคพาธคือคือแนวโน้มที่จะฆ่าอะไรซ้ำๆ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเวลาเราศึกษาเคสเรื้อรัง
อืมค่ะ
อืมอืมอืม
ที่มีปัญหาเรื่องคู่ทำไมเขาไม่รักฉันถ่ายรูปเซลฟี่ที่ค่อนข้างเซ็กซี่ขึ้นบ่อยๆ
อืม
track ไปทุกคนมีการเอ่อเอ่อคือกำจัดบุตรก่อนวัยอันควรประมาณอย่างน้อย
อืม
ห้าถึงเจ็ด ครั้งตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็ไซโคพาธ
อ๋อ
repeat ครอบครัวที่แตกสลายต่อมา
อืมนี่เก็บข้อมูลละเอียดเลยนะเนี่ย
อ๋อคุณรู้เยอะนะก็เป็นว่าปีนึงมันพันๆก็รู้เรื่องทุกคนแล้วกันเอาแต่แต่เราเราไม่พูดชื่อไม่ไรเราเห็นว่าทุกคนคือสัตว์ที่ต้องช่วยหมด
<laughs> เออ เออ แจ๋วเลย อืม อ่าเราเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์
อืม
อ่ะและการปาณาติปาตาเนี่ยบอกได้เลยว่าเกิดจากพ่อแม่
อืม อืม อืม
ครอบครัวเป็นหลัก
ใช่
ลูกจะซึมซับว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยถูกหรือผิดอยู่ที่พ่อแม่เพราะอาจารย์สัมผัสคนหลายดีกรีอ๋อไอ้ที่แบบมหาโหดมือปืนแล้วมันอยากจะออกจากวงการมันออกไม่ได้พวกสายลับที่ถูกไล่ฆ่าเนี่ยเคยมาปรึกษาในต่างประเทศนะคะ
อืม เนี่ย
ก็คือว่า
อ๋อ
โหมันฆ่าคนจนชินนะถึงจุดนึงมันเป็นโรคประสาทหลอนเอง
อืม
อืมค่ะ
อ่า
จิตหลอน
อ่ะแต่เราจะไม่พูดเรื่องที่มันน่ากลัวมากแล้วอ่ะปกติข้อสอง
<laughs> สาธุอ่าอ่า
อ่า
ก็ อทินนาทานาคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยเราอะไม่ได้ไปฉกชิงวิ่งราวเป็น
อืมอืม
ปืนปล้นอะไรอย่างที่เราอ่าน
อ่าอ่า
ลักขโมย
อ่า
เด็กไทยก็ซื่อไงคะก็อ่านข้อมูลสูตรสวดมนต์ฉบับย่อก็เข้าใจว่าแค่นั้น
อืม อ่า อืม
terminology ของการทำเร็วแค่นั้น
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะโลกที่ซับซ้อนขึ้นไม่ว่าจะเป็นการร่วมทุจริตบิลปลอมเล็กๆในธุรกิจอย่างพี่มอลลี่ทำงาน
ค่ะ
อืม
ปลอมบิลทีนึงค่าน้ำมันหมื่นนึง
อืม
คุณมอลลี่บอกตายแล้วฉันมีคนเล็กคนน้อยแล้วพอเวลาคนที่มัน
อืม
โกงเจ้าของได้มันก็ไปโกงลูกค้าได้
อืม
มันก็จะทำให้ธุรกิจคุณไม่น่าเชื่อถือแล้วก็ collapse แต่ถ้าลูกน้องเป็นแบบนี้โดยมากถ้าอยู่กับนาย
อืมอืม
ที่มีศีลข้อสองที่ทะลุเหมือนกันเนี่ย
อืม
มันจะดูดกัน
ก็จะเออใช่ก็จะไปกันเป็นปีเป็นคุยเลยร่วมไม้ร่วมมือกัน
เหมือนที่เขาบอกว่า ดู
อืม
ช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ดูให้แน่ดูถึงยาย
อืม อืม
ถ้าเซลล์คนนั้นเป็นคนก็ลอกกติก
อืม
หัวหน้าเป็นอย่างนี้นายผู้ถือหุ้นที่ดูธรรมะธโมก็อาจจะเป็น
อ๋
อ๋
ฉะนั้นคุณต้องควิด
อ
อ
มองทะลุมิติเลยนะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มันมันในทางของของอาจจะมีงานวิจัยรองรับเราไม่ได้ฟันธงทุกคนเป็น
<laughs> นะเออสาธุ อืม อืมอืม
<laughs> ค่ะ
อาจารย์ตอนเด็กฉายาชื่อโจรโรบินฮูด
โอ้
ตัวเองก็บอกว่าเอ้ยถ้าอาจารย์จิตวิทยาเขาบอกว่ากรรมพันธุ์น่ะถ้าเป็นโจรพ่อแม่บุตรตายายต้องเป็นโจรอ่ะในเมื่อ
อืม
อืมค่ะ
คุณทวดเป็นตำรวจอ่ะตำรวจแหมแบบมียศศักดิ์เราก็ต้องแบบเอ้ยนามสกุลเราก็ไม่ใช่
อ่า
ปรากฏอาจารย์ก็พิสูจน์ว่าเรื่องของกับกับกับแพทย์เป็นเรื่องเดียวกันแพทย์บอกเลยนะว่าถ้าคุณมียีนโจรฉลาดแกมโกง
อืม อืม
บรรพบุรุษคุณต้องมีกรรมติดมาเป็นกรรมพันธุ์เผ่าพันธุ์
อ๋อ อืมอืม
อาจารย์แทร็กกลับไปเลย
อืม
หนึ่งต่อสี่
หนึ่งต่อสี่นะ
มีจริงๆและก็ชีวิตกัน
จากผลงานวิจัยเก็บข้อมูล
<laughs> แต่แรกไม่เชื่อ
<laughs> เออเออ
อ่าเพราะเรานิยามว่าลักเล็กขโมยน้อยเราไม่ทำแต่ทำใหญ่ไง
อืม อ่า อ๋อ
<laughs> ทำแบบแนบเนียนไง
เล็กๆเราไม่ทำ
<laughs> อื
อ่าค้าขายค้าขายคือคุณคือเขาคงมีการแบบขายของสมัยก่อนนะฮะที่แบบ
ม อืมอืม
ขายของสมัยก่อนมันก็แบบยุคร้อยกว่าปีก่อนเนาะก็อาจจะมีแบบ
อ่า
<laughs> ยัดปมอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าเข้าใจ
แทนที่จะเรียนสิ่งที่ดีว่าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าซื่อสัตย์กับลูกจ้างไม่งัดยัดงานเขาเพิ่มสูเป็นฟรีแลนซ์ให้สิบบาท
อืม อืม อืม
ทำเขาทำจบไม่ให้เงินเขานะ
อ่ะ
ตอนต้องทำเพิ่มก่อนทำเหมือนพวกขุดรีดรีดไถชาวนาอย่างนั้นนะ
อ๋อ อืมอืมอืม
และพวกนี้ถือว่าเป็นอันนี้เป็นข้อสินทะลุข้อสองด้วย
อืมอาทินา
คือเป็นการอธินาทานา
อ่าคือเรียกว่าขโมยทรัพย์สินทางทางใช้ความคิดใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้กุศโลบายทุจริตอ่า
โกง ค่ะและสิ่งที่จะเห็นได้ชัดอาจารย์จะสังเกตเลยว่าคนนั้นมีการระแวงว่าคนอื่นจะโกงหรือเปล่าแล้วก็
อืม
<laughs> อื
อืม
มีอาการที่ชอบพูดเรื่องวัตถุนิยมเยอะๆหรือวิต
ม ค่ะ
อ๋อ
ตองแบรนด์เนมชาแนลซื้อรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อลบปมข้างในว่าตัวไม่มีค่ะแต่พอของอะไรที่มันได้มาไม่สุจริต
อืมอืม อ๋อ อืม
พอปีที่สองสามจะมาปรึกษาอีกแบบหนึ่ง คือคือถ้าเข้ามาตอนที่โคม่าปีสองปีสามจะมาปรึกษาพอถอยกลับไปประวัติเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
คือโกงคนอื่นมาก่อนปีสองปีสามธุรกิจมัน loss ชื่อเสียงมันเสียมันหาคนมาทำงานไม่ได้ลูกค้าเก่าไม่ย้อนกลับเจ๊ง
อ๋อ ถึงทางตัน
อืม
แต่คนไทยค่ะ
อืม อืม
เปิดบริษัทใหม่เปลี่ยนชื่อ
อื
ทำไม
อ๋อ
ม
อือหือ
ไม่ได้คิดได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ออกไปนี่จะตกงานนะเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ
เพราะคุณเอาเรื่องราวมาเปิดโปงอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะกลัวกันนะเนี่ย
อ๋อเขากลัวอยู่แล้วไม่ไม่ไม่เขาเข้ามาเขารู้เขารู้ค่ะ
<laughs> เขากลัวอยู่แล้ว เออเออเออตาตัว
เขาอยากจะบอกว่าทำยังไงถึงกำไรบางครั้งมันเส้นผมบางภูเขาเขาก็ไปคิดว่าเออลงทุนตึกเพิ่มไหมหา
อ๋อ อืม
อืม
พนักงานดีๆหมดเลยปรากฏเจ้าของบริษัทบอกว่า
เออ
โทษนะคะถ้าจ้างครั้งเดียวก็ได้จะบอกให้ไหมว่ามาสแกนทั้งบริษัทแล้ว
อืม อ่า
พี่อ่ะ
อืม
ชอบโกงเงินลูกน้อง
โอ้โห
เบียดเบียนบอกตรงๆ
บอกตรงๆเลยนะ
อืม
ถ้าไม่จ้างก็ไม่เป็นไรจะบอกให้เพราะไม่อยากเห็นตัวเองต้องตกงานตัวเองเป็นคนดีกับเรา
อืม อืม เออ
ดีกับลูกน้องบางครึ่งหนึ่งแต่สิ่งข้อสอง
อืมอืม
ค่ะ
ทะลุ
เออ
ดีทุกเรื่องข้อหนึ่งถึงห้าดีหมด
คือ เออ
เว้นสอง
กรรมดีก็มีกรรมชั่วก็มีปะปนกันไป
โอ้สร้างวัดเยอะมากทำไมพี่ทำอะไรมันเจ๊งตลอดโดนโกงตลอดบอกจริงๆพี่ศีลข้อสองทะลุแต่ไม่ได้ทะลุในนิยามหนังสือสวดมนต์
อ๋อครับ อืม อืม
แต่ทะลุในนิยามที่คุณเบียดเบียน
เขาเรียกว่ามิติของศีลมันมีหลายมิติ
โธ
อืม
เออคุณไปไป
่
ค่ะ
พลาดตรงมิตินั้นมิตินี้คือมันไม่บริสุทธิ์เหมือนแม่โคด่าง
บอกเขาก็ไม่เคยไป
เออมันเป็นด่างพร้อยมันด่างพร้อยเออ
ถือปืนยิงใครนี่ปลอมเอกสารหรืออะไรเขาทำถูกกฎหมายหมดเลยนะโหแบบ
ใช่ เออ
ก็ใช่ไงแต่โยมเบียดเบียนตาสีตาสากรรมยิ่งหนัก
อืม
เออ
อ่าอันนั้นก็จบศีลข้อสองไปแสดงว่าตีความผิด
ใช่ไหมคะ
ใช่อืม
มันโลกมันมันอาจจะซับซ้อนขึ้น
ใช่ใช่ความจริงมันมิติอยู่ของศีลมีมีมิติให้ดู
ค่ะ แล้วโกหกบ่อยๆมันก็เรื่องเรื่องพวกเงินนะเนาะเครดิตเสียก็คือแบรนด์เสีย
ใช่ อืม ใช่ นะ
ก็ไม่มีใครให้กู้เงิน <laughs> ก็เจ๊ง
ใช่ <laughs> เออ
โอเค พอมาศีลข้อสาม
อ่ากาเม
กาเมศีลข้อสาม บอกตรงๆเลยว่ามันกลายเป็นศีลหลักของเมืองไทยที่ทำให้ทะลุทั้งหมด
โอ้โห นะ
มัน จริงๆจริงๆเนี่ยข้อที่ไม่เคยเชื่อตลอดชีวิตเลยคือข้อศีลกาเมเพราะเราเห็นคนในชีวิตเราตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
ทุกบ้านมีกิ๊กหมดนะพ่อเรา
โอ้
ข้อห้าด้วย
อืมอืม
และก็ไม่ได้ไม่ได้มีเยอะนะคะแต่หมายถึงว่าเราเห็นแพทเทิร์นสังคมไทย
อืม ประสบการณ์ตรง
ค่ะ
ที่มันมีระบบ
เรามี
เจ้าขุนมูลนายต้องมีภรรยาเยอะๆจะเท่
อ่า
กับข้อห้า ก็จะบอกเลยว่าศีลข้อห้าเนี่ยศาสนาการจะเสื่อมแล้วเพราะว่าข้อสามกับข้อห้าเนี่ยเป็นทั้งประเทศตั้งแต่เกิดมาจำได้ว่าวันนั้น
อืม อืม
ครูสอนทำพุทธศาสนาช็อกไปเลยนะคะห้องเด็กเป็นเด็กจำไม่
ค่ะ
อ๋อ
ก็ก็ก็ลองบอกเออโยมก็ไปหาคำตอบมาว่าจะทำยังไงให้คนเขา improve ขึ้นไม่ใช่ไปบอกว่ามันไม่มี
อืม อืม
ก็สังเกตตั้งแต่มสาม
อืม
ไปจนจนทำงานมาจนจบมาทำงานไปสิบกว่าปีเนี่ย
อ่า
ก็สังเกต ศีลข้อสามเป็นตัวลากให้เกิดการไม่พอเพียงในการใช้จ่าย
ให้ อืมให้ชีวิตตกต่ำ
ต่ำ
อืม
นำไปสู่ไงคะพอจดทะเบียนผิดลูกผิดเมียไม่ได้ก็ต้องทำปาณาติปาตา
อืม
โกงทรัพย์สินเพราะเลี้ยงไม่พอ
อืม
ต้องสวยงามทางวัตถุภายนอกกูว่าเขาจะไม่รักฉันทีนี้ฉันก็ต้องไปศัลยกรรมทั้งตัวต้องแบรนด์เนมต้อง
อ่า
ใช
อะไร
อือหือ่
ก็งอเงินไม่พอใช้ก็ต้องโกง
โอ้โห ลามปามไปทั่วเลย
แล้วก็มุสาวาทาเขาต้องโกหกบ่อยเดี๋ยวเขาจับได้
ตามไปอีก <laughs> ใช่ เออ
พอโกหกเรื่องนึง
อืม
มันก็งอกลับไปที่ทำงาน
เออ
ไปกับที่ครอบครัว
ใช่ชื่อเสียงก็เสีย
คู่ธุรกิจ ชื่อเสียงก็เสียแล้วก็พอไปถึงปุ๊บ
อืม
การที่จะมีศีลข้อสามมักจะร่วมกับพวกที่ผิดศีลทะลุข้อห้า
ใช่ไปด้วยกัน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกต่อไปว่ามันหนักยังไงซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเชื่อตลอดชีวิต
อืม อืม
และในเรื่องของการดื่มสุราเขาจะบอกเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
อื
แต่ถ้าห่าง
อ๋อ
ม
คนศีลทะลุข้อห้าได้ชีวิตเราจะไม่มีปัญหา
จะประเสริฐมากเลย
ค่ะ
อ่าอาตมาเนี่ยบอกตรงๆเลยนะเวลาที่ไปไหนเนี่ยถ้ามีคนขับรถมีกลิ่นเหล้าเนี่ยจะไม่ไปด้วยเลย
ค่ะ
ไม่ไปด้วย คนเมาเหล้านี่ไม่ไปไหนไม่ไปเดินไปยังประเสริฐกว่าบางทีปฏิเสธเลยบางทีเรียกรถมาเนี่ยกลิ่นหึงมาเนี่ยบอกขอเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาไม่ฉันไม่ไปด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า
ขอ ขอเตือนเอง
พุทธเจ้าก็สอนไว้แล้วนะมันเป็นทางความเสื่อมความพินาศเราไปกับคนที่มันพินาศเนี่ยเราก็จะไปพินาศไปกับมันด้วยเพราะนั้นไม่ไปแล้วก็เป็นคนที่มีปุ่มหลังเก็บกดเรื่องนี้คือมีพ่อขี้เมา
พี่นา อ่า
<laughs> ทำให้เราได้เห็นว่าการที่ดื่มสุราเข้าไปแล้วนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนะมันทำให้เราเห็นว่า ไม่มีอะไรดีเลย ไม่ไม่ตั้งแต่เกิดมาก่อนบวชอายุสิบปีนะไม่เคยเสียเงินซื้อเหล้าแม้สลึงเดียวไม่เคยได้เงินเราเพราะเราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีงามบุหรี่ก็เคยลองนิดนึงไม่อร่อยก็ทิ้ง
ค่ะ
ไม่อร่อยก็ก็ไม่เอานี่คือ นับว่าเป็นโชคดีของเรานะเรื่องอบายมุขนี่ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวอ่ะเข้าเรื่องต่อเดี๋ยวขโมยซีน <laughs> สาธุ
อ่ะ ก็เหลือสี่กับสี่กับห้าละกันก็ข้อสี่เนี่ย
อืม อ่า
ตัวเองในบรรดาศีลห้าข้อนะคะเราเป็นนักจิตวิทยาเราก็ต้องใจกว้างเนาะ
อืม
ถ้าทำ self checklist แบบว่าจิตวิทยา สองสามร้อยข้อมีหลายแบรนด์
อืม
เราบอกเนี่ยทำแต่ของฝรั่งเดี๋ยวฉันหยิบศีลห้ามาติ๊กเลยข้อสี่ฉันทะลุ
นั่น อ่า
ทะลุทุกนิยามตั้งแต่เพ้อเจ้อพูดส่อเสียดจิกกัดพูดพูดปดไหมไม่พูดปดแต่พูดเขาบอกว่าแม่หนูไม่ได้โกหกก็ไม่ได้โกหกแม่สอนเนี่ยแต่ว่าไอ้ข้ออื่นทะลุหมดเลย
อืม อืม
ตั้งแต่พูดเป็นนกแก้วตอนเกิด
<laughs> เออ เออ
เอ่อแล้วพูดนกแก้วแบบไม่สร้างสรรค์คือนินทาเขา
อืม
เห็นแล้วขำพอขำมากเข้ากำสนองไปไหนคนหมั่นไส้
อืม อืม
ถูกไหมคือเขาเราพูดเอามันไงแต่เราไม่รู้มันจริงหรือเปล่าเราก็ชอบอ่านข่าวบันเทิงมากตั้งแต่ตอนนั้นมันก็เริ่มอ่านข่าวบันเทิงแต่ก่อนเนี่ยหยิบมาปุ๊บหยิบหนังสือบันเทิง
เออเออคนไทยชอบเป็นอย่างนั้นเออ อืม
มาก่อนเลยนะแล้วก็เมาขำๆขำขำขำไงแต่ว่าไม่รู้ว่าคนพูดต่อก็อาจจะแปลงสาร
อ่า เออ มันมี มันมีผลมันมีผลกระทบ
พอแปลงสารไปเกิดเขาเป็นคนที่ศีลสูงเป็นคนดีเราก็เสียใจตัวหลังต้องได้ไปบอกว่าเธอเราขอโทษเราเคยนินทาเธอเรื่องนี้เฮ้ยเรื่องแค่นี้เราโดนนินทาทุกวันบอกเฮ้ยแต่เรา guilty เพราะเขาเป็นคนดีแต่พอเราเขาอโหสิให้เรารับทราบปุ๊บเขาก็ชื่นชมเรานะเราก็ระวังปากมากขึ้น
อืม อืม อ่า อืม อ่า
แล้วก็เรื่องของพูดจาส่อเสียดเป็นคนที่พูดจาตรงฉะฉานแรง
เออ อืม อืม
จะเข้าได้ดีกับกับพวกนักข่าวทนายความหรือตรงไปตรงมา
อืม คุณพูดตรงประเด็นมากเลยเนี่ย
ค่ะ
อ่าเป็นคน
อืมค่ะ
อืม
touch point ไง
อ่าอ่า
ในขณะเดียวกันของเหรียญมีสองด้านพูดตรงผิดสถานการณ์อาจตายได้
อืมค่ะถูก
ถูกต้อง
การ
อืม
ต้อง
ที่คุณเป็น สมมติคุณเป็นผู้พิพากษาคุณบอกว่าระวังคำพูดตาม state fact เป็นทนายปากต้องจัดแต่จัดอยู่บนพื้นฐานกฎหมายเป็นครูบาอาจารย์ต้องพูดให้ดีพูดให้เก่งเป็นพระต้องพูดสร้างสรรค์
อืม อืม อ่า สาธุ
ไอ้วราลีไม่มีสักข้อ
อ่า
<laughs> พูดแบบว่า
เออ
อยากจะช่วยเขา
อืม
แต่ไปวิจารณ์เขา
อืม
จิตเขาปิดตั้งแต่จะฟังแล้ว
เออ
แล้วกลับมาบ้านได้มีอีกสิบเล่มเขาเกลียดไง
อ๋อ
ทีนี้ก็มาวิเคราะห์เพราะว่าพอเราทำงานสิบปีเอ๊ะทำไมเราหวังดีกลับได้ร้าย
เออ
ก็กลับมาวิเคราะห์
อืม
พูดจาเหมือนทิ่มแทงเขาให้เขาตายซะ
ใช่ เราไม่สนใจเรื่องคำพูดที่พูดออกไปเราเราตั้งใจจะทำดีอะแต่แต่เราเราพูดแบบไม่ได้คำนึงว่าบางทีเราหวังดีแต่คำพูดมันกลายเป็นเหมือนเป็นไปทิ่มแทงเขาได้เหมือนกัน
ใช่
ซึ่งคำพูดทิ่มแทงนี้จัดเข้าว่าถือเป็นส่อเสียดและกระแทก
อืม ถูกต้องถูกต้อง
แต่เราตีความตาม
เอ่อ
คือเรา
สมสมสมบนฉบับย่อของเราพุทธศาสนาประถมกับมัธยม
<laughs> อันนั้นเป็นแค่เป็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของศาสนา
มันไม่เคยเคยบอกไงว่ามันมีหลายนิยาม
เออใช่
โลกมันโลกแคบแล้วที่บ้าน่ก็ไม่ชอบพุทธศาสนาเลยไม่ไม่เรียกว่าแอนตี้เลยดีกว่า
ใช เออ เออ
ไปวัดเนี่ยคือไปกินกับไปไหว้ไหว้เสร็จแล้วก็ออกมาเฮ้ยอยู่นานเว้ยเดี๋ยวแบบพระสวดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่เป็นคนทำทานเยอะก็ก็
อืม
อืม
ทำให้เกิดครอบครัวที่มีโภคทรัพย์แต่ แต่ไม่ได้มีปัญญาอะไรให้ลูกเลยลูกก็เอ๊ะแบบเอ๊ะทำไมมันยังเอ๊ะทำไมก็ไม่มีใครตอบก็จะชอบหนีไปคบพระคบคนแก่แถวบ้านบอกว่าพ่อกับแม่ไม่ให้ทำวัด
อืมค่ะ
นี่นี่หมายถึงตัวเราเองใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องต้องพยายามเหมือนจะมีบุญเก่าอยู่มั้งคะชอบชอบคบคนแก่ๆคบพระ
อ่า อ่าสาธุ เออ
เนี่ยเนี่ยพ่อสอนอย่างเงี้ยว่าไม่ใช่อ่ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ปรากฏว่าพอมาวิเคราะห์การส่อเสียดของเราเนี่ยไม่ได้ฆ่าคนทางกายแต่เอาปืนยิงทางจิต
เออ อืม อืม
เจ็บแผลในการที่เขา
ทิ่มแทงด้วยหอกคือปาก
อ่ะ เขาเจ็บปวดไปอีกสิบวัน
ใช่
แต่ถ้าเราต่อยเขาเจ็บแป๊บเดียวหาย
เจ็บลึก อืม ใช่
แต่บางครั้งอะหนูกรีดเขาแล้วหนูว่าห้าปีเขาก็ยังไม่ลุกขึ้นมาเลย
ใช่ บางคนร้อยปียังไม่ลืมเลย
ใช่
<laughs> ตามจองเวรกัน
อุ้ยใส่ตายทางจิตวิญญาณตายไปหลายศพแล้ว
<laughs> ใช่ เออตือ
นี่นี่นี่รู้ทันอ่ะ
เออเออ
ก็ถึงบอกไงว่าข้อบางครั้งสิ่งข้อสี่มันก็ไปพันกับข้อหนึ่ง
อืม ต้อง อันตรายมากๆอืม
ค่ะ
เขาเขาฆ่าตัวตายอ่ะดีที่ไม่เคยมีใครฆ่าตัวตายเพราะฉัน
อ่า
แต่ก็มีดีข้อดีเหมือนกันที่ว่าพอเราปรับโทนได้เนี่ยหลังๆเราไปโค้ชเนี่ยเราพบเลยว่าหนึ่งปีย้อนหลังมาทุกเคสที่เข้ามาห้าหกครั้งไม่ใหม่เลยอดได้เงินเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาลูกค้าใหม่มาให้ละกัน
อ่า อืม
ไม่เลี้ยงใคร
อ่าอ่า
มีดรท่านหนึ่งก็ enlight ขึ้นมากับนิสัยที่จุดอ่อนตัวเอง
อืมค่ะ
เราก็ให้คนอื่นมากขึ้นเขาก็ไปได้รางวัล
อ๋อ
award โลกระดับโลกมี investor ต่างชาติมาให้เงินทุน
นั่น
อ่าบางคนที่ตอนตกงานแล้วไม่มีครอบครัวแบบแบบไม่หลักปักเลนมากที่เก่งทุกอย่างจบเกียรตินิยมก็ลุกขึ้นมาสู้ตอนอายุสี่สิบมันเป็นอย่างนี้
อืม อืม
ถ้าไม่กล้าบอกเลย มันก็ไม่ดีบอกตรงแต่มีเมตตาผสม
อืม
และไม่ระวังให้มันทุศีลข้อหนึ่งก็จะไม่มี
อืม อืม
อืม
ประโยชน์ไม่มีประเด็น
อืมอืม
ค่ะ
อืม
เห็นไหม
หลากหลายมากเลยนะคะกับจิตวิทยาเนี่ยนี่ขนาดแค่คำถามแรกคำถามเดียว
ไม่ธรรมดา นะ ใช่ โอ้โหพูดไม่หยุดเลย เดี๋ยวขอขอแทรกนิดหนึ่ง
เกือบ ค่ะ
เอ่อเท่าที่อาตมาสังเกตนะสังคมไทยของเราเนี่ยเป็นมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
ค่ะ
บางทีเราโกหกกันโดยไม่รู้ตัว อย่างสมมติว่าเราเราถามว่าเฮ้ยไปไหนมาเปล่าไปตลาดเนี่ยโกหกแล้ว
อืม
จะตั้งใจไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ปฏิเสธไปแล้วแต่ก็ไปตลาด เออก็บอกว่าเปล่าไปแล้วอะ
อืม
เปล่าไปตลาด
โกหกเป็นนิสัย
<laughs> ใช่มันเลยทำให้เราแบบชินชากับเรื่องการโกหกมันมันมันถูกปูมาพื้นฐานมาเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเป็นแบบอย่างที่ดีต้องระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วก็ปากนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเป็นอาวุธที่สำคัญ
อืม
บางทีปากเราปากเดียวเนี่ย สามารถที่จะฆ่าคนตายเป็นร้อยเป็นพันก็ได้เราพูดอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยทำให้คนตายเป็นร้อยเป็นพันก็ได้คำสั่งคำสั่งเดียวเนี่ย ฆ่าคนเป็นร้อยเป็นพันยังได้เลยนะเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้มีสติในการใช้คำพูด ในการใช้ปากเพราะปากนั้นเป็นอาวุธที่สำคัญมันกรีดมันฟันได้ทุกเรื่องทุกราวนะอย่างที่คุณพูดไปตอนต้นนะเดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลาอีกนิดหน่อยคุณมอลลี่รู้สึกยังไงกับคุณวราลีบ้างหลังจากที่ได้สัมผัสมา
อืม
นั่งฟังมา <laughs> รู้สึกไงกับผู้หญิงคนนี้ เป็นแม่มดจริงไหมเนี่ย
ใช่รู้สึกว่าเธอ Amazing มากนะคะเดี๋ยวถ้าครั้งแรกที่เจอกันนี่จะไม่ได้แบบ
นะ นะ
roughly look เนี่ย
ใช่อืม
ก็จะมองว่าเอ้ย ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอนั่งมานั่งคุยกันนี้ไม่ถึงสิบนาทีแรกนะคะเธอมีแบบว่ามีความคิดที่แบบหลากหลาย
อืม อ่า อืม ใช่ ใช่
ตรงประเด็น
อืม
ว่าอะไรเป็นยังไงแล้วก็แฟกต์เป็นยังไง
ใช่
นะคะอะไรเป็นจุดเริ่มอะไรเป็นจุดสนอง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
สามารถเอา หลักธรรมหรือว่าหลักการในทางศาสนา
เข้ามาประยุกต์ใช้
มาประยุกต์ใช้กับจิตวิทยาได้ด้วยนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของคุณนั้นคุณเนี่ยได้มีส่วนช่วยจรรโลงศาสนาด้วยในวิชาชีพของคุณ
ค่ะ
แต่แค่ศีลห้านะคะ
ใช่
ล่อไปห้าปี
<laughs> นะ
เดี๋ยวสองร้อยสองเอ่อสองร้อย
ค่ะ
อืม
ยี่สิบข้อนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้
อ่าได้
ศึกษาเพิ่มเติม
ใช่ใช่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ค่ะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
นะไม่ใช่เฉพาะหาความรู้จากหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวงอย่างเดียวเล่มเดียวแต่คุณค้นถึงพระไตรปิฎกค้นถึงพระสูตรนี่คือนักจิตวิทยาตัวจริงเสียงจริงรายจริงของพศนี้เลยจริงๆนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์อีกหลายๆเรื่องสำหรับผู้หญิงคนนี้ตอนนี้อยากจะให้พักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะเพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านนั้นไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยมาทำความรู้จักกับแม่มดตัวจริงเสียงจริงรายจริงคนนี้กันต่อไปในเบรกที่สองขอเจริญพร
ค่ะ